ป่า
นี่ล่ะบ่จักทางเนาะที่หมู่มาก็มาสิมาถ่ายนำบ่จักทางน่ะ
น่าสนใจเนาะตัวที่มันข่มขืนมันก็จะเขาหูเลยเนาะ
แม่นมันเป็นเรื่องน่าสนใจ
เออน่าสงสัยก็น่าเกลียด
และก็บ่น่าเชื่ออีกเด้พ่อเฒ่า
เออเป็นน่าเกลียดอีกกันว่าตั้งเกตดีก็ได้
ว่า คันเฮ็ดอหลีก็โอ้ยมันก็ลำบากได้ แบบความคิดสิเติมนึงแล้วคัน พ่อเฒ่ามันร่างกายบ่สมบูรณ์อยู่แล้วสิไปเฮ็ดแบบนั้นน่ะนะ
เออ ไปเมไปหมาบก็ยังนั่งก็ตั้งตั้งสูงไปสินั่ง อันนี้ก็ได้ห้องเห็นบ่อันที่หนึ่งเข่าพอโย่ลงเลยไง ดังไฟดังไฟติดก็จัง ก็มา
ยังสิกลับไปอยู่อยู่บ่พ่อเฒ่า
บ่แล้วกลับมาได้อยู่ในนี่แหละ
หนีออกจาก
เออ
อันชำนี้ออกจากนรกแล้วเนาะ
ขบวนใหม่พิจเบิงพิจอยู่กันผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้ก็ อยู่ผู้เดียวก็สิบ่รอดเด้เพราะว่าทางป่าทางดงก็ยังสิบ่นั่นบ่เพิ่น มาบ่อนตัวเองเคยอยู่ก็ยังคอยเสียหยาด
พออยู่อยู่ไปเนาะ
เออพออยู่อยู่ไปอยู่ก็ทำมันหล่นว่าซั่นซะ
เออ
อืม
บ่ไปบ่ไปอยู่อีกแล้ว มันบ่อนคนดึกขี้หินใส่
โอ้แห่งไปบาดนี้แห่งเขาสิฆ่าทิ่มพูดว่า
พอเท่าอันนี้แหละเว้าเขาอยู่ว่าแล้วเนาะ
ดึกให้ เออพอเฒ่านี่แหละเป็นผู้ปั่นป่วนมาแต่ไส
เออ แต่ก่อนเขาอยู่คือบ่เป็นหยังมันว่าอีกแล้วเนาะ
อืม อ่า ครับ
ข้อยคิดว่าเป็นการไล่หนีทางอ้อม
เออตอนนั้นก็สิแม่น
การนี้ทั้งอ้อมแล้วก็การแสดงของคนเฮาหั่นแหละเนาะเล่ห์กลเนาะ
วันไรนี้ถ้า วันนี้นี่ซึ่งอ้อมเพราะว่า หมู่มาก็ยังพบมาหนักบ่อยู่ซะ คือว่าแล้วบอกกันเจ้าของมันผู้ใหญ่ใจดีมันได้แหละ
บ่มีผู้ซอยเลยเด้
เอออยู่ในป่าดงก็สิบ่ปานใดเด้เพิ่นผู้เดียว ตั้งทางสิหาบ่อนถือไปอยู่ก็ยังบ่ได้เลย สุดท้ายเลยไปไปเอาเพิ่นอยู่ป่าอ้อยก็ก็ก็ยังบ่จัก
อยู่เฮือนลุงคำปานนี่นะ
นะ
อยู่เฮือนลุงคำปาน
ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ
อืม ฮะ
ให้เบาโอลิสัมภาษณ์ต่อ
คัน แบบว่าพ่อเฒ่าคำปานนี่ แบบผู้ใหญ่ใจดีว่าเสนอให้พ่อเฒ่าไปอยู่หั่น
คือสิไปบ่ได้แต่ตอน
บ่นะแต่ก่อนน่ะนะตอนที่ว่าเพิ่นเฮ็ดเฮือนนั่นน่ะ
บ่แล้วบ่ได้บ่ได้ฮู้ผู้ใหญ่ใจดีว่าเพิ่นชื่อเป็นจังได บ่ได้ใส่ใจมีแต่ว่า นั่งมันหมกเดี๋ยวมีแต่ชวนไม่ชวนเอาไปเพราะว่าไปอยู่นำเฮา
เออ แบบว่าสาวมุกนี่แล้วชวนเอาเจ้าเอง
เออ
ทีแรกเจ้าก็บ่ได้ฮู้เนาะ
บ่ได้ฮู้ไดหมกก็ยังบ่ฮู้ได้เห็นหน้ากัน สองสาม เทื่อเลยยังมาหาหน่อไม้ ก็บ่ฮู้นี่จังบ่ได้ ถามประวัติเลยคือสิว่าประวัติเราดอก
แล้วว่าเพิ่นหวังดีเฮาก็ไปอยู่นำเพิ่นแบบนี้บ่
อืม เออหวังดีว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นสิปัวเจ้าชัดชัดเช่นไปสิโอ้ยบ่ยาก เพิ่นช่วยเหลือไปเด้อ ไปเลยหาของกินก็ทั้งยากน้ำใช้ก็บ่มีเอาไปอยู่ในใดตัวเองวะนี่ บ่ดังไผหนึ่งเข้าเฮ็ดกินก็นั่งดังกำแปนมันล้มแบบสิฟ้าโตแห้งพอเฒ่ามือสั่นดังบ่ได้ มันบ่มีห้องน้ำบ่มีเฮือนครัว
ลมแบบนี้แห้งแล้วแล้วเนาะ
โอ้ยังลมมันอยู่นี่จำนี่นะอยู่พุ่นมันสมพายุ สั้นที่หนึ่งเลยนะมันบ่มีในบังอันนี้ยังว่ากำแพงโกลาวมันบัง มันต่ำต้นแล้วมันก็เสด็จขึ้นมาแล้วยังเวทไว้ แม่นะ
อ๋อที่เด้อ
มาทุกคน
บ่จ้อยก็ลืมทางเลย
ผิดผิดหวังนำแบบว่าเฮาคิดว่าหมู่หวังดีบัดสุดท้ายหมู่บัดเว้าอันนี้เนาะ
เออต้องมาไปหาเรื่อง
หาเรื่องโตหาเรื่องหนักๆที่สุดแล้วแม่นเว้าพื้นนั่น
นะ การวางดีก็
เว้าพื้นเคาะประต่างประตูกันนี่นะโตโตมันหนัก
นั่นแหละจะมาหาเรื่องแบบมันสังคมเบื่อหน่าย แนวสังคมบ่มักอยู่แล้วประเภทนี้ ถ้ามานำบัวกับอันตัวเองเป็นพยาธิสิไปคิดแนวใด มันจะคือเออกูมีลูกเต้าบางแง่งก็ดีแล้วลูกตัวเองก็ยังบ่ได้เบิ่งแง่งพวกไปเลยว่า
อืม
อันนี้คนอื่นมาใหญ่เป็นสามสิบเก้าปีเลยเป็น ของเรา ที่เท่าแหละกูมือนี่ ยังสิมาคิดใจโอ้ ก็ไปอยู่ไปได้ยังไปหลายคนถาม ไปย้อนอย่างดีนี่แหละอันหนึ่งอันสองมากกับมีผู้ซอยเหลือก็อยากอยู่ ของเราว่าว่าคนซื้อดินให้เจ้าตอนหนึ่ง
มันบัดหมู่เว้าว่านั่นอยากช่วยเหลือเฮาเฮาบัดพอไปให้แล้วพ่อเฒ่าเอ้ย
เออใครที่บ่อยากดีคือว่าแล้วคืออันลูกพรไปจวิตนะ มาอยู่ในไหน
เสนอสิ่งดีๆให้เฮาก็ว่าหมู่หวังดีเนาะ
อ้าว
บัดพอเฮ็ดกระตูบอีหยังแล้วแล้วอะ
ไปอยู่พอท่านในฮอดสองเดือนซ้ำกับมีเรื่องแล้ว
ไปอยู่น่ะ เจ้าไปอยู่ทำอิฐน่ะเขาดึกใส่เลยบ่
โมแล้วที่หามือคุณ เขาก็เบิ่งสถานการณ์เจ้ามาแบบใดมาเห็นใดแต่เขาก็บ่ได้สู้มาเล่นน้ำดอก อืม แต่ว่ามีเรื่องคือเรื่องตรงนี้มันเกิดขึ้นจากหยัง เขาสิว่าญาติตำแหน่งกันก็ก็คือ สองมากก็ หมดหมดกินยากินหยังเนี่ยเขาอื่นหมดหรือว่านั่นก็คือ
ว่ากินโอ้หากสงสัยแล้วแม่นสงสัยเอ้ยมุกบ่
ก็บ่คิดว่าสงสัยแล้วมีแต่หลายคนถามว่า เพื่อนลูกสาวเจ้าถือแกงใส่อยู่บ่แกงบางครั้งเทื่อหนึ่ง คือคอยเลยเทื่อหนึ่ง มาใส่พอเฒ่านี่ห้วย จนว่าจนเมื่อยพุ่นนะ
ใช่ คู่คู่คืนบ่พ่อเฒ่า
บ่บ้าคืนหนึ่งบ้าสองคืน ลางเทื่อก็บ้าคืนหนึ่งลางเทื่อก็บ้าสองคืนมื้อช่วงมัน เข้าดาววันที่สามสิบเอ็ดนั่นที่พิจารณา คันอยู่คือพอเฒ่าอยู่แบบนี้นี่เขามาขอพรปีใหม่ ตอนหัดปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าไปพุ่นพอมักกะทีนะขอพร
แต่เก้าเขามาหาพ่อเฒ่าเพื่อขอพรนำผู้เฒ่าผู้แก่
เออวันที่ปีใหม่เด้เขามามาหลินมาหัวน้ำหนักซื้อก็ต้มขนมมา มาต้อน ให้พรเอาในเด้อปีใหม่ ก็ให้พรเขา ปัดไปพุ่นเลยวันที่สามสิบเอ็ดเต็มที่ว่าสินั่ง กินบรรยากาศไปม่วนมันก็หินมันก็ทุนพุดปัดพุดปัดมาแหละ แต่หนทางแต่ข้างเฮือนนั่นลูกหมก ว่าบ่ไหวได้ว่ะเขาแล้วเขาก็คือยิงเขาก็ยิงแต่ฟ้าไม่กระแตไฟเหี้ยไปไม่เหี้ยเลย อะไรผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเห็นสภาพนั่นแหละเพิ่นซื้อดินบล็อกให้บ่ตั้งเท่าไรพุ่นแล้ว
เพิ่นชื่อดินบล็อกให้
ห้าร้อยก้อน
อ้าวแล้ว
ปูนสิบสอง
แล้วเพิ่น สาเหตุไปใดเจ้าจังได้หนีข้อยถามอีหลีแบบหนีแนวใดมันเป็นของเจ้าหรือบ่แม่นของเจ้า
บ่แม่นแล้วสิเป็นใด เพิ่นซื้อให้ก็ว่าสิก่อให้แหละมันมีความขัดแย้งกันระหว่างสองตูบตูบเพิ่นบ่ได้ก่อบ่หรือว่าแนวใด
เอาแล้วมันเป็นชื่อไผดินตอนนะ
ซื้อน้ำหมกเพิ่นน่ะออกซื้อแล้วบ่หรือบ่ออกบ่เฒ่าก็ยังบ่จักนะ มีแต่เพิ่นว่าออกซื้อเฮาแหละ ใบตะดินยังค้างไว้นั้นมันผู้ใหญ่ใจดีบ่เจ้าของดินเพิ่น ว่าหลายคนเว้ายังบ่ได้นะเขาก็ว่า
มันมีแต่ใบซื้อขายค่ะดินจัดสรรนะ
เออ แม่นตัวนั้นสิแม่นติ
แม่นบ่
ใบขอบขอบทองยังบ่ได้เขาแล่นมันฮอดสามสิบปลายครอบครัวเขาก็ยังสิออกให้
โอ้ยเพิ่นมาแล่นเพิ่นมาแล่นละคนละใดนี่เพิ่นเพิ่นก็เสียเวลาเนาะ
โอ้ย เราตัวว่าไฟผ้าก็มีพอไว้อยู่หั่นครบเบิดว่าน้ำ
แล้วไปเลยบ่ได้มี
อ้าวสิมียังใส่ไฟซูริเซลหมดอันบ่ฟ้อนนั่นแหละซื้อให้กับบ่แอนนั่นแหละพากันไปติดตั้ง
อืม
ติดตั้งกาเบิ่งเด้อได้ประมาณสิบกว่ามื้อ
ชาลือ
เขาบ่ได้สิสิ้นเดือนมีเรื่องมีหยังก็ครบ พรมาแต่แต่นอกมื้อนั้นแล้วก็ว่าหยุดหยุดหยุดก่อหยุดอัน อันนั้นเด้อดินบล็อกแล้วคันเจ้าเอาเมื่อได้เอาเมื่อเอารถพอไว้ว่ะ โอ้ยพอสิเอาได้ยังเอาแต่ตัวใส่พอได้ใส่ในเครื่องใส่ของตัวเองนี่ก็เต็มรถแล้วตัว เลยตัดสินใจมา เพิ่นก็ให้พรน้ำหลังว่าดีแล้วที่เรานี่ คอยเอามายันตายก็ยันหับหับคอแทนว่า โยกก็เจ้าเอามาก็ คันเจ็บเป็นไอ้นุ่นก็เจ้าหับมานี้แล้วตัวเองว่า ผมบ่มีใครเอามาเจ้าเอามา หมดที่คนเครื่องไปเขาก็ ยังยอมอยู่ ลบไปลบมาอยู่เครื่องไปถิ่มยายอยู่ มาพี่ยายกับใครนี่เป็นเฮือนดินดินตัวเอง
ดินเจ้าบ่นี่
ดินลูกดินหลานนั่นแหละแต่ว่าเขาบ่มีใบอันซื้อขายคือกัน
แต่ว่าเขาให้อยู่เท่าอันอันเบิดบุญ
เป็นดินนั่น เออ เออให้อยู่เท่าบดวุ้นแล้วก็ ออกสมณครัวให้อยู่น้ำอีก เป็นยังอย่างไปคือว่าอะไรมันจะดีก็บริครอบเขาว่าไปไปเบิ่งสิก่อน ไปโลดแล้วว่าเขาล็อกไว้ที่ เพื่อนซ่านมาส่องเขาก็มา อันนี้ตัวนี้มันเป็นเป็นวิธีชื่อมันแน่นหนาเขาบ่มา แต่ก่อนเฮือนครัวนี่ครับ
เพื่อนอยู่ใช้เขามา
นี่เฮือนครัวนะครับ เฮือนตัวนอนข้างเขาไก่นี่มันเป็นเฮือนเก่า
อยู่หั่นบ่
เออดิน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 โดนอะไรแมนเบิดแหละ
ทีแรกนะเพื่อนมันใหญ่กว่านี้แม่นบ่
โอ้กระใหญ่แล้วบ่ คนนั่งลินนั่งหัวห้องนอนก็กว้างเมียนเครื่องเมียนหยัง คันว่าคือดีคือกันเขาไปเลยมันเขาจังบ้างเพราะว่า ถ้าป้าไปล้มไปสิคืออยู่ทับหัวแหละ มันพวกดินลาย
สุดท้ายแล้วเลยซ้ำตัวกันไปเนาะ
เออตัวก็ไปเสียเวลาว่าซั่นซะ
ตัวแล้วบัดใช้ร้ายกันอีก
เออตัวนี้
หาว่าสิกลุ่มที่หยังกันอีก
เออ
ตัวนี้ล่ะมันหนักแฮงก็คือว่าว่าสิกลุ่มนี่ล่ะมันบ่สมควรสิเว้ากันกัน
เออ
ตัวนี้มันเรื่องละเอียดอ่อนได้คัน
เออ
สมมุติว่าเว้าไปนั่นแล้วผู้ผัวอันชาวมุกจันทร์ก็สิเข้าใจผิดเจ้าอีก
เออแน่นอนแล้วตัวนั้นเขาบ่ได้มาเล่นนำกันคือว่าเมียเว้านั่นนี่เขาก็เชื่อ แต่พอเฒ่าก็ยังคิดเออเนี่ยนี่ก็เป็นเนาะผู้เฒ่าแต่มันยังหาเรื่องว่าสิไปข่มขืนทำลายว่าเสียเวลาอยู่บ่ เราไปอาบน้ำกันซ่อมแล้วไปเคาะประตูประตู
กลางคืนหรือกลางเว้นเพิ่นเว้าน่ะ
กลางเว้นบอกกลางคืนบอกกลางคืนเราบ่ได้อาบน้ำจักเทื่อเนาะได้ต้นรอบค่ำมาแล้ว
เออไผสิไปกล้าเนาะ
โอ้ย เรานอนบ่ทันได้รู้เมื่ออยู่คนละตัวก็ยัง สิไปปลุกเราก็ละอายเลยย่านเขาหาเรื่องว่าในนั้นนั่นนี่ ก็สิมาเฮ็ดจัง หลายคนก็สนใจตัวนี้แหละมาแฮง
อ่า
พอเฒ่าแล้วบ่คิดดอก เฒ่าตอนนี้แล้วสิมีกิเลสตัณหามาแต่ไสอีก
พ่อเฒ่านี่ยืนยันเนาะ
เออยืนยันว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนร้อยก็บ่เคยเห็น ที่ไป อยู่หน้าห้องประตูห้องน้ำไปอีกจักเทื่อ
เคยคิดเนาะ
เคยคิด แล้วบ่เคยพันนี่คิดว่าไปเลยสิ ดีต่อสุขภาพตัวเองกินดอกกินยาแล้วเฮานั่งพักผ่อน
เออติด ทีมงานกับผู้บ่จักทางก็มี
อืมจ้อยมากเลยมาเทื่อหนึ่ง
บ่จ้อยน่ะเคยมาเลยบ่จ้อยเนาะ
อืม อ้าเนี่ยเนี่ยคู่มามื้อนั้นก็แอนแน่ว่าจอยแน่
เขาบ่โทรมาหาค่อยนะ
พากันมามื้อนั้น
อืม
เคยเข้ามาอยู่บ่จ้อยท้องเถื่อทานเถื่อเลย
มัน ขนาดนั้นเลยเนาะพ่อเฒ่า
เออพอเฒ่าก็สิบ่คิดสงสัยว่า
นี่ล่ะบ่จักทางเนาะทีมหมู่มาก็มาสิมาถ่ายนำบ่จักทาง น่ะ
น่าสนใจเนาะตัวที่มันข่มขืนมันก็อยากรู้เด้เนาะ
แม่นมันเป็นเรื่องน่าสนใจ
เออน่าสงสัยก็น่าเกลียด
แล้วก็บ่น่าเชื่ออีกเด้พ่อเฒ่า
เออเป็นน่าเกลียดอีกคันว่าตามเกลียดดีก็ได้
ว่า คณิตอลีก็โอ้ยมันก็ลำบากได้ แบบความคิด สิคือเติมนึงแล้วคัน พ่อเฒ่ามันร่างกายบ่สมบูรณ์อยู่แล้วสิไปเฮ็ดแบบนั้นน่ะนะ
เออ สิไปเมไปหมาบก็ยังนั่งก็ตั้งตั้งสูงก็สินั่ง อันนี้ก็ได้ห้องให้บ่อนที่หนึ่งเขาพอโยลงแล้วไง ดังไฟดังไฟติดแล้วก็จัง ต้มน้ำไว้น้อยหนึ่ง มันสุกแล้วกินน้ำน้ำมันกับปกกาแฟก่อนยังเออเข้าใส่
เออ
เป็นนั่น
ยอมบ่ได้แล้วเนาะพ่อเฒ่า
อืม
แต่ว่าทางชาวมุกจันทน์นี่บล็อกทิ่มเนาะบล็อกอันผู้ใหญ่ใจดี
เออเพิ่นบอกมันบัดนี้เราบอกคืนที่
แล้วบ่สนเนาะ
อืม เราบ่สนแล้วคนมีเงินว่า เจ้าบ่มีจังซี่ว่าสิอาศัยเพิ่น
หาจักเพิ่น
เฮ็ดเฮ็ดให้เพิ่นเชื่อถือการค้าการขายเพิ่นก็พากให้เงิน
จักมันเพิ่นจักเพิ่นชื่อจังไดเนาะถ้าผู้ใหญ่ใจดีอยากช่วยลุงคำปานอีหลีนี่ช่วยนี่มาเฮ็ดอยู่นี่เลย
เออ
เนาะ
เฮ็ดอยู่ดีก็ได้
ง่ายกว่าเนาะ
อืมมัน คือว่าดินตอนนี้คันแม่นบ่ได้ก็ได้ก็บ่ได้ก็สามร้อยกว่าหลังคาเฮือนผู้ไหน
หึ
ตกดินจากสันสามร้อยกว่าหลังคาเฮือนผู้
แถวนี้นะ
เออมันห่างๆกันไปแบบที่มีเบิดได้เฮือนแต่ละคน คืออยู่ใกล้ใกล้พ่อเฒ่านี่ก็เฮือนเอาซิงนี่ก็มีแนวขาย ยาสูบข้าวต้มขนมไปซะ มันมีห้านเนี่ยขายนี่ ทางตัวนั้นทางตัวนี้ก็ย่างไปก็ได้ต้องขี่รถจักรไปได้ ตะกี้มันเป็นหมาป่ามันเขาห้างกับคนหลวงพ่อเฒ่าไปอยู่ ดงคำหลวงฮะตะกี้ป่ามันแล้วนี่
แม่นบ่พ่อเฒ่า
เออของพ่อเฒ่ากับผู้ป่ามันคือกันคนเขาเป็นคนขายดอกคนภาคตากแดดไว้ให้ไกลอันตัวนี้ของบ่ได้ เฮ็ดใหญ่โต ร้านทรายมันมาปลูกไว้
แล้ว แล้วอันสิ่งที่ผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้เจ้าแล้วแม่นบ่ได้คืนจักอันบ่
เออได้เด้นี่
ได้
ทางสีทางดำนี่กับปุ้ยหัน
ได้
เท่านั้นแหละ
เออที่เหลือแล้วเพิ่นบ่ให้
เอาที่เหลือหันปุ้ยสองหน่วยก็มันก็ซื้อให้ ทางดำก็ มันก็ซื้อให้แล้วก็ปั้นกันผู้ละหน่วย ครับหน่วยตัวนั้นหน่วยตัวนี้ซื้ออยู่พี่ได้ จานจริงเป็นผู้ไปซื้อให้เขาห้าสิบโล เป็นช่วยเหลือแล้วก็ทางดำนี่ทางดำมาซื้อมาใส่เขาบ่ให้ใส่เจ้าที่มันที่ พวกกินหมดกินหมดเขา ให้ใส่ทางดำเนี่ยก็ซื้อมานำ ตอนสีตอนสีไปฮะ ก็กินข้าวเบิดนั่นประมาณสองเดือนข้าวห้าสิบโลเต็มถังนี่ เบิดแต่ก็เป็นมาชวนแล้วบาด เออเพิ่นสิเบิ่งสิแยงว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นไปอยู่นำเฮา เฮาหันนับถือให้ให้ให้เป็นลูกเจ้า เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้กินคนสุดท้ายไปบ่เป็นแนวนั้น
หมู่ตัว
โอ้ยเกินว่าตัวคักปานหยัง จนพอเฒ่าถามว่าก่อนสิไปนี่ลูกเฮ็ดหยังแน่แล้วแหละโอ้ย พอมันมีไก่ได้ตัวเองว่าไก่สี่โตก็เป็นตะแพงอย่างกับที่ขายออกคือว่า เอาไปนำใดเออเฮ็ดข้อเขาก็เฮ็ดแล้วเรียบร้อย เออ
แบบ
น้ำน้ำในพื้นไผ่ก็บ่อึดว่า
ว่าไงเขามาอ้อยจะไป
เออมาหลายเทื่อแล้ว
ก็
มา เอาหน่อไม้พอกับพอพอเฒ่าก็บ่ได้คือว่าสิอยาก อยากให้ดอกเอามาแกงก็เอามาแกง ถ้าผู้นำมาเบิ่งโอ้เป็นคนที่มักหาลิง ขึ้นอยู่สูงลงต่ำว่าซั่นซะ ถ้าบ่เว้าคนพ่อเฒ่าก็เว้าคนคนอื่น
ให้เจ้าพังบ่
บ่แล้วไปเฮือนหมู่เขาพุ่นแหล้ว แต่บ่ทันได้มันใส่หายไปชี้พ่อเฒ่าเที่ยวมานี่ มากับไปลิ้นเฮือนหมู่เดี๋ยวนี้บ่กล้ามาใกล้บ่หรือว่าได มีแต่หลายคนว่าระวังนี่เด้อ หาเรื่องว่าเขาหลักไก่กินเขาสิมาถอนงอกเอามาแล้วมาไม่ได้ก็มาแล้วตัวเองมันหยุดตกอยู่พี่แหละ อืม หาผู้อื่นขึ้นสำนักครัวขึ้นกับอุดมวิไลนี่บ่มีดอก แถวน่ะ
เจ้าเจ้าได้ขึ้นบ่
ขึ้นแหละเพิ่มสำนักครัวก็อัดสำเนาไว้
เออ
นี่มาแล้ว
บ้านอุดมวิไลบ่
อุดมวิไล นี่คนผู้จ้อยขี่รถน้ำก้น เป็นว่าแอนไป
เจ้าจื้อได้บ่ผู้จอย
ได้
เจ้าเพิ่นมาจักเทื่อเนาะ
มาพุทธานเนี่ยครูมาซ่อนซ่อนยาครูมา ให้
เออ
ช่วยเหลือนี่ แต่ยังอยู่อยู่ดอกเราก็มากับลูกแอนลูกแอนลูกแอนก็ซ่อนองค์หนึ่ง ลูกจ้อยก็ใส่องค์หนึ่ง น้ององค์มาแล้วก็ ก็ต้มขนมเป็นยาสุขภาพในวีวีโอโอ
ผิดหวังเนาะบ่เฒ่าว่าจะได้อยู่แบบสงบสุขแล้วสุดท้ายบัด
เออจะจุจุ
เขาเขาไล่หนีทางอ้อมเนาะ
อาจจะว่าไล่แบบบ่นี้เนี่ยก็บ่มีเอาการเมืองมันไล่นะ นี่แต่ว่าคันอยู่เจ้าอยู่บ่ได้
หนีก็
นี้
บังคับแบบว่าบีบ เนาะ
เออ
บีบบีบบีบให้หนี
ผู้เฒ่าผู้คนถึกพ่อในห้อยโซ่ แขนสั่นดอยๆยังสิ มีสิทธิ์ควงไล่นั่นน่ะก็บ่คือดอก ไปหายไปจริงก็ได้ ใครก็สิสนใจตัวนี้แหละตัวคอประตูห้องน้ำนี่แหละ
ข้อยก็อยากฮู้ตัวนี้แล้วข้อยยังอยากมาน่ะแบบว่ามันแม่นความจริงบ่นะ
ครับบ่เคยเห็นสภาพของพ่อเฒ่าจักเทื่อเนาะ
แม่น
มาเห็นแบบสิเจ้าก็สิเจ้าจะไปคิดอยู่แม่นอยู่บ่แหละ ตัดสันจะเช่นไปสิไปขอห้องน้ำเราระวังจะกุมโคมคุมเรา
คือว่าบ่น่านะเนาะ
เออ หลายคนเห็นเด้อคันว่ามีกำลังมังซาบ่สั่นบ่เส้นหน้าแดงหูๆนี่สิคืออยู่ อันนี้ย่างนั่งในตั้งก็สิเอาโตบ่รอดแล้วจะไปไปคิดจังได
บ่าวจ้อยบ่น่ะ
อืมนี่คือได้
เจ้าจื้อเราได้บ่
ได้คือละลายฮะ
พูดต่ำๆน่ะบ่
อ่าจอย ผู้ ผู้นั้น ยังบ่ฮู้ยังบ่เห็นหน้าครับ จอยแล้วมาสองสามเทื่อคนใด
แม่นบ่ แนวใดพ่อเฒ่าก็ปฏิเสธแล้วเนาะพ่อเฒ่าแนวใดมันบ่แม่นความจริงเนาะ
คันเออคันว่าอยู่ก็อยู่ตอนนั้นลูกพรเว้าอยู่ อยู่ได้บ่ว่าผู้เดียวว่า พ่อเฒ่าว่าเออผู้เดียวอยู่บ่ได้ดอก มันบ่มีผู้ห้องใส่เป็นหยังมากก็ได้
ต้องหาคนไปอยู่นำเนาะ
โอ้หลงทางบ่จอย เออสบายดีคือว่าเคยมาอยู่ยังคู่
เคยมาแล้วเขา เขาซอย
เออ ตัวบ่เคยมาใครไหนเคยมาอยู่
เคยมาแต่เขาซอยผิด
อืม
พายังคู่มาผู้ละองค์ก็มาเทื่อหนึ่ง อ่าตัวสิลงไว้สิบ่ คันไปดงกับหลวงให้สิลงคักเนาะมัน อันนี้แต่ประตูของเขามาก็ประมาณบ่ฮอดลักบ่ฮอดลักดอก
บ่เชื่อดอกบัดนี้ เอฟ ซี ชวนมากนี่เพิ่นบ่จักเชื่อได้เชื่ออัน
อ้าว เป็นคนต้มตุน พ่อเฒ่าก็อยู่ในนี่แหละจอยเคยมาถ่ายทำนี่เนาะพายาคู่มาจอยเลือกแล้วมา แต่เฮือนบ่ทันได้มั่งมันตกกระลบมัน ลูกสาวลูกหักแล้วจังไป ภาษาก็บ่ไปดอก
คิดว่าเพิ่นสิ
ได้ยังอ่ะนะฮะ
อืม
บ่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 ยังมีอยู่น้องสายงาแล้ว ยังไปเอาในจอย นี่ยังไปทางนี้
อืม
อย่าให้ร้ายได้พอได้ลวกก็ได้
เจ้าพักเจ้าพักหยังเนาะ
ให้เอาไปขาย จะปักบงปักบง
อืม
โอ้ตัวให้ร้ายแท้นะฮะ หมุนสชาติ
เออผักบุ้งเพิ่นเก็บผักบุ้งมา
ไปตัดผักบ้งของเจ้าถามคุณโจ มาพักนี่ก็โอ้ยนิ่งนั้นจะพูดโอ้ย หายากบ่ประตู ง่าย หายากจะคือไปที่ไปให้ภาษีบ่ พอประตูห้องน้ำตอนนี้พิจารณาขึ้นนายตัวเองกับพนัน อยู่ดีๆไปหักเรื่องหาหยังเพราะว่า ดีๆแล้วตะกี้อยู่ในนี่วันนี้มีนางหมกมาเนาะมีแต่หมดเจ้ามาเห็นน้องลูกเอ็นลูกพ้น
มาเยี่ยมยามเนาะ
เออมาเยี่ยมยามกายมาละแวลิ้น พัดว่าได้ยินข่าวมานำหลังไปก็สิสนใจอยู่จนก็ประตูห้องน้ำนี่ที่ ตัวอื่นสิบ่สงสัยดอก ตัวอื่นพอเฒ่าว่าก็ว่าแล้วไปว่าสิ่งที่มันบ่ดี ของชีวิตว่าไปบ่ไปอยู่นำเฮาก็เขาสิเบิ่งแยงไหน เจ้าสั่นๆเช่นๆนี่ถึงกินดอกกินยาหรือว่า ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเบิ่งก็ดีแล้วว่า ไผสิบ่อยากดีเนาะ ไปบ่ได้สั่งมาลูกหลานแล้วความไปล็อกคุมไปหยังก็แล้วบ่ได้
เพิ่นว่า
จะมีไก่ไปกับค้างโลดไก่เจ้าใส่คอก ห้องน้ำก็แล้วเลยเพื่อนก็แล้วแล้วไปเนี่ยห่วย ตกใจเลยตัวเองอันยังใช้บนเมียนถั่วเมียนบวงเมียนเครื่องอยู่ข้างนอน มีแต่ห้องนอนลูกเดียว ห้องนอนประพาไม่เฮีย ถ้าฝนตกในยันยันน้ำไหลเข้ายุ่มนี่คือเฮ็ดในถ้ำนี่ ก็เลยโอ้คือพิษเลย มือที่ห้าไปอยู่ได้ห้ามือมีอาการได้บาดนี่ มากระทุนแล้วมาโลหินแล้วมาก่อนปั๊บโป้แล้วทั้งข้างให้ คงนั่งนั่งจากลมได้มันลมช่วงไปก็ลมแห้งแห้งเลย มาเบิ่งที่ซองมาตั้งถึงสังกะสีอ๋อ มันบ่แม่นว่าใบกกไม้หล่นได้บ่หมากไม้มันหล่นได้อันนี้มันบ่แม่น
อืม พ่อเฒ่าไว้ชื่ออัน นั่นนี่กินบัดเพิ่นมาขายแลมโป้เด้อพ่อเฒ่า
อืมเออเอออยู่ดีมีแห้งลูกเอ้ย
อืม โดย
ความเจ็บจะได้ของไผมีเงินไหลนองทองแล้วมา
เอา โดยจะไป คิดหลายมันหกสมองเนาะอาการ
บ่บ่คิดดอกกันอยู่อยู่พุ่นคิดแล้วคิดว่า
โดยอาการป่วยแห่งสิหนักหนาสาหัส
กูเป็นนั่นนี่ไผสิมาเบิ่งบ่มีผู้ใดเข้ามาหา
อ๋อ
โทรศัพท์ก็ใช้ยาก
โทรศัพท์ก็ใช้ยากอีก
จนลูกลูกพรแล้วก็ซื้อทำแบตเตอรี่มาให้อ๋อ ลูกสิไปสร้างให้ได้แบตเตอรี่ก็ โทรหาอันขาประจำนั่นแหละ มาแก้เครื่องซอยอ้ายแน่ว่ะ
โอ้เพิ่นก็ไปรถ
ไปโลดแหละ โทรมื้อนั้นก็ได้มื้อนั้นโลดแหละ รถฮุนไดเพิ่นคอยทยอยทยอยทยอยไป
เอาโอเคพ่อเฒ่าสบายดีเด้อ
เอออยู่ดีมีแห้งโลช่วงมา
เอาพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเบาลี่สิเอาบ่จ้อยสบายดี
สบายดี
อ๋อสบายดีเด้อพ่อน้องแพทย์เด้อ
สบายดีสบายดีคือกันสบายดี
อ๋อติดต่อ
เสื้อเป็นแต่อุ่นแท้
สบายดี ผมเมยเชื่อเมียมาพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ้าเตอพี่น้องเลย
เอา ก่อยเร็วละเชิญเชิญตามสบาย
โดยโดย
เด้อเด้อ
พี่น้อง